สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกับ การวาดภาพ สีน้ำแบบกล้วยๆค่ะ ไปกันเลย มารีวิวอุปกรณ์ของครูก่อนดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งกระดาษนะคะ กระดาษ100 ปอนด์แต่อันนี้ดีหน่อย สองสี สีมีเยอะมาก แต่ที่ชอบอันนี้ค่ะ ชื่อเลอฟังยี่ห้อ ไม่ได้แนะนำให้ใช้ของแพงนะ แต่ว่า มันก็ใสจริงๆ อันนี้ชื่อว่าพิลิแกน เด็กๆชอบคิดว่าเหมือนที่แต่งหน้าเลย สะดวกดีนะคะ เนี่ยแหละค่ะ นี่อีกอันหนึ่ง อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลย กลัว หมด ก็เลยเก็บไว้ ค่ะ แต่ครั้นี้เราจะเอามันด้วย ใช้ขนาดนี้วาดรูปจะสวยขนาดไหนต้องคอยดูกันนะคะ อีกอย่างหนึ่ง <laughs> พู่กันก็เป็นสิ่งสำคัญ พู่กันหลักๆที่เราจะใช้เลยอ่ะจริงๆเป็นเบอร์12แต่อันนี้เป็นเบอร์14อันนี้ก็ใช้เหมือนกันค่ะ เบอร์4อันนี้ก็ชอบใช้ เบอร์3/0อันนี้ตอนเด็กอะชอบมากเลยนะ สีสวย ไป ก็ไม่มีอะไรแล้ว กลับมา ก่อนที่เราจะ วาดภาพ เราก็ต้อง รู้ก่อนว่าเราจะทำอะไร ครูจะวาดกล้วย วันนี้จะมาแบบใหม่ใช้ สีล่าง เสร็จแล้วค่ะ ง่ายจัง เดี๋ยวเราค่อยนั่นอีกที วันนี้เราจะวาดกล้วยดิบ ก่อนอื่นเราลงน้ำก่อนน้ำเปล่า อีน้ำเปล่า วิธีการระบายสีน้ำก็จะแตกต่างจากสีโปสเตอร์ เพราะว่าสีน้ำก็จะต้องใสๆหน่อย ถ้าสีโปสเตอร์เราจะทึบแสงเนาะ เป็นสีทึบแสง สีน้ำเป็นสีโปร่งแสง สีที่อ่อนที่สุด สีเหลือง เวลาเราระบาย เราต้องระบายจากอ่อนไปเข้ม ก็คือเราจะเลือกสีเหลือง แล้วก็ตามด้วยสีเขียว แล้วก็สีเขียวแก่ แต่ก่อนที่มันจะเป็นสีเขียว ครูเอาสีเหลืองเข้มมาอีกที สีกล้วยแบบนี้ไม่มีจริง ก็ผสมหน่อย ใช้เขียวเข้ม แต่จริงๆแล้วสีกล้วย กล้วยดิบนี่น่าจะใสกว่านี้นะ แล้วก็รอให้แห้ง แล้วค่อยตามด้วยสีน้ำตาลอีกที เนี่ยอย่างเวลาเราลงไปแล้วใช่ไหม เราอยากจะให้สีมันใส ให้มันเป็นแสง เราสามารถเช็ดพู่กันให้แห้ง แล้วก็เก็บอย่างนี้ก็ได้ ก็จะได้แสง ต่อมาเลยนะคะ กล้วยผลที่สอง อันนี้เราจะเอาแบบว่าไล่จากดิบมาสุก อันนี้ก็จะเริ่มจะสุกแล้ว เราก็จะใช้สีเหลือง ลักษณะของสีน้ำต้องทำไง ต้องทำให้ไว การทำก็ต้องรอแห้งให้มันเป็นจังหวะ คราวนี้เราก็มาดูอันเก่าที่เราทำไว้ เราก็มาใส่สีน้ำตาลหน่อย เพื่อความสวยงาม เวลาเราทำตอนหมาดๆนี่มันก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสีมันจะซึมแล้วมันจะได้แบบ เขาเรียกว่ามีฟีลลิ่งของกล้วย เอ้ย การทำไอ้เนี่ย การทำสีน้ำอะ มันต้องแบบซึมๆนิดนึง ซึมเข้าหากัน รอต่อรอให้แห้งอีก ต่อมาเก็บรายละเอียด เสร็จแล้วค่ะ